สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ นี่เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็สั่งไปเป็นมาการองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนเค้กหน้าปอมปอมปุรินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะสั่งไปเป็น medium brush bun นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์เล็กนะคะ เป็นลายมินเนี่ยนนะคะ นี่นะหนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นลายโดเรมอนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เป็นลายกูเดทามะนะคะ แล้วก็จะมีเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อย่างแรกจะเป็นปังเนยสดค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นปังแผ่นไซส์ medium ช็อกบอลนะคะ ปังแผ่นปอมปอมปูริน แพนด้าบันค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็สั่งไปเป็นคัพเค้กคาบินะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็จะสั่งไปเป็นหมั่นโถแพนด้านะคะ เต้าหู้ My Melody แล้วก็ไอติมโคนอ้วนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นครีมพัฟ Hello Kitty นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็น mini bun อีโมจิแล้วก็มีเป็นเงินทอนให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมินะคะ อย่างแรกจะเป็นคัพเค้กคาบิค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นไอติมคาบินะคะซาลาเปาค่ะ ช็อกบอล แพนเค้กกูเดทามะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะคะ อย่างแรกจะเป็นปังแผ่นไซส์ medium ค่ะ อังปังแมนนะคะ My Melody นะคะ จะมีทั้งหมด สอง ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตนะคะหมีพูค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะ อย่างแรกจะเป็นโดนัทคิตตี้ไม่แท้ค่ะ แพนด้าบัน อุ้งเท้าแมว ช็อกบอล แล้วก็อันนี้จะเป็นคัพเค้กนะคะสองชิ้น แล้วก็มีเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุทัยธานีนะคะ อย่างแรกจะเป็นไอติมโคนนะคะจัมโบ้แผ่นอันนี้จะเป็นลีลาคุมะนะคะลีลาคุมะไส้ไหลข้าวเกรียบยืดนะคะ ไอติมคนอ้วน ช็อกบอล แล้วก็อันนี้จะเป็นคัพเค้กค่ะ แล้วก็จะมีเป็น Post-it ให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ที่สั่งไปจะเป็นพุดดิ้งกูเดทามะนะคะ นี่นะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อย่างแรกจะเป็นพุดดิ้งกูเดทามะนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นครีมพัฟคิด Hello Kitty นะคะ ปังแผ่นนะคะ มีเป็นหน้าปอมปอมปุรินนะคะ ทั้งหมดสามชิ้น เต้าหู้ ไอติมโคนอ้วน แพนเค้กนะคะ หน้าอีโมจิ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่างแรกจะเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะ เป็นไซส์ใหญ่ลายปอมปอมปุรินนะคะหนึ่งแล้วก็อย่างต่อมานะจะเป็น โดนัท Hello Kitty ไม่แท้นะคะ ไอติมโคนสองชั้น มันโถแพนด้านะคะ My Melody ปังแผ่นนะคะ หน้า My Melody เหมือนกัน อุ้งเท้าแมวค่ะ ช็อกบอล แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกจะเป็น ผักกาดยืดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมันโถแพนด้า ซาลาเปานะคะ แล้วก็จะมีเป็น mini bun อีโมจิค่ะ ทั้งหมดหกชิ้นนะคะ หกชิ้นหกหน้านะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ สปอนบ๊อบค่ะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบึงกาฬนะคะ ก็ที่สั่งไปจะเป็นขาไก่ขาไก่ไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกจะเป็นไอติมโคนสองชั้นค่ะ เต้าหู้นะคะ เค้กคิตตี้ ปังแผ่นนะคะ เป็นหน้าปอมปอมปูริน mini bun อีโมจิ ซาลาเปากูเดทามะนะคะ mini panda bun ช็อกบอล คัพเค้ก อุ้งเท้าแมว แพนเค้กหน้าเลิฟโดนกัด แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกจะเป็นปังแผ่นไซส์ medium ค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพีชจัมโบ้นะคะ หรือว่า big peach นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกจะเป็นปังแผ่นไซส์ medium นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นหมี่หูยาว ปังเนยสดนะคะสองชิ้น ซาลาเปา โดนัทคิตตี้ไม่แท้ไซส์เล็ก หัวคิตตี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกจะเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์ใหญ่นะคะ เป็นลาย tiger นะ อย่างต่อมาจะเป็นซาลาเปานะคะ ข้าวเกรียบยืด เค้กคิตตี้ แพนเค้กกูเดทามะนะคะ ซาลาเปากูเดทามะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลพบุรีนะคะ อย่างแรกจะเป็นปังแผ่นนะคะ ก็มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะ ปอมปอมปุรินคาบิปอมปอมปุริน แล้วก็อันนี้จะเป็น My Melody นะคะ อย่างต่อมาจะเป็นแพนด้าบันค่ะ แพนด้าบันมีสามชิ้นนะคะ ครัวซอง ช็อกบอลนะคะ ช็อกบอลมีสี่ชิ้น แล้วก็จะมีเป็น Hello Kitty นะคะ เฮดบันสอง แพนเค้กกูเดทามะนะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นแพนเค้กหน้าอีโมจินะคะ mini bun อีโมจิ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกที่สั่งไปจะเป็นปังยาวค่ะ อย่างต่อมาเป็นปังเนยสดนะคะ โบคิตตี้ อังปังแมน บันทาซอส ช็อกบอล แล้วก็เป็นปังแผ่นปอมปอมปุลิน อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ อย่างแรกจะเป็นเต้าหู้นะคะสองชิ้น เค้กคิตตี้ค่ะหนึ่งชิ้น แพนเค้กนะคะ มีเป็นหน้ากุเดทามะแล้วก็หน้าไมเมโลดี้ mini panda bun นะคะ ทั้งหมดสามชิ้น ปังแผ่นค่ะสองชิ้น คัพเค้กนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกจะเป็นครีมพัฟ Hello Kitty นะคะ อย่างต่อมานี้เป็นเต้าหู้เค้กคิตตี้นะคะ ช็อกบอล คัพเค้ก อุ้งเท้าแมว แล้วก็อันนี้จะเป็นปังแผ่นไซส์ medium นะคะ อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะสั่งเป็นพวกมินิไปนะคะ อย่างแรกจะเป็นปังแผ่นค่ะ ปังแผ่นมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ คาบีปอมปอมไมเมโลดี้นะคะ อย่างต่อมาจะเป็น mini bun อีโมจินะคะ อีโมจินี่มีสามชิ้นค่ะ อุ้งเท้าแมว นี่เลยนะคะ มีทั้งหมดหกชิ้นนะคะ แล้วก็ mini panda bun นะคะสองซาลาเปากุเดทามะนะ Hello Kitty Head Bun ช็อกบอลนะคะสองสามชิ้น แพนเค้กค่ะ แพนเค้กกุเดทามะ แพนเค้กหน้าเลิฟโดนกัดนะคะ ครัวซอง แล้วก็จะมีเป็นคัพเค้กนะคะสามชิ้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามนะคะ อย่างแรกจะเป็นปังแผ่นนะคะ หน้าคาบิหน้าปอมปอมปุลินนะคะ มี bun อีโมจิค่ะสองชิ้น mini panda bun นะคะสองชิ้น ช็อกบอลสองแล้วก็จะมีเป็นคัพเค้กอีกสองชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกจะเป็นปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นนี้นะ มีทั้งหมดสี่ชิ้น หน้าปอมปอม หน้าไมเมโลดี้นะคะ แล้วก็มีเป็น Hello Kitty Head Bun นะคะสองครัวซองค่ะ อุ้งเท้าแมว นี่นะคะ อุ้งเท้าแมวทั้งหมดสี่ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นช็อกบอลนะคะ สามชิ้นนะคะ คัพเค้กสองชิ้น มินิบันอีโมจิค่ะสามชิ้น แพนด้าบันนะคะสอง แพนเค้กกุเดทามะนะคะสองซาลาเปากุเดทามะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตเบนเทนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตากนะคะ อย่างแรกจะเป็นปังยาวค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นวัฟเฟิลคิตตี้ไซส์เล็กนะคะ ปังแผ่นปอมปอมปูลิน อังปังแมนนะคะ มินิบันอีโมจิ บันแก้มแดง แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกจะเป็นครีมพับคิตตี้ค่ะ อังปังแมนนะคะ ข้าวเกรียบยืด ซาลาเปา มันโถแพนด้านะคะ เต้าหู้ ปังแผ่นปอมปอมปูลิน แล้วก็อุ้งเท้าแมว อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็อย่างแรกที่สั่งไปจะเป็นขาไก่ไม่แท้นะคะ ทั้งหมดสองชิ้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นเงินทอนแล้วก็ช็อกบอลนะคะสอง อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นี่นะก็ที่สั่งไปนะคะ จะสั่งไปเป็นตุ๊กตานะคะ โปเกมอนนะ นี่นะหนึ่งชิ้นแล้วก็จะมีเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ที่สั่งไปอย่างแรกจะเป็นขาไก่ไม่แท้นะคะ พีชจัมโบ้นะคะ หรือว่าบิ๊กพีชโดนัทคิตตี้ไม่แท้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นครีมพับกระต่ายค่ะ ขนมปังอบ โดนัทคุมะนะคะ มันโถแพนด้า แล้วก็อันนี้จะเป็นสมุดฉีกสติชนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นขาไก่ไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานี้เป็นขนมปังอบนะคะ หัวคิตตี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะคะ อย่างแรกจะเป็นขาไก่ค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นกูเดทามะนมอนไข่นะสองชิ้นค่ะ ปังเนยสดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดยืด ปังเนยสดอีกชิ้นค่ะ เค้กคิตตี้นะคะ จะมีทั้งหมดสามชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นหมีแบร์สคูนะคะ My Melody ปังแผ่นนะคะ หน้าปอมปอมปูลินสองชิ้น ช็อกบอลนะคะสองชิ้น นี่เป็นกระดาษโน้ตนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it แล้วก็เป็นกระดาษโน้ตเบนเทนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็ที่สั่งไปอย่างแรกจะเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์เล็กนะคะ มีเป็นลายลูกเจี๊ยบนะคะ ลายมินเนี่ยน อันนี้ไม่แน่ใจลายซัลลี่นะคะ ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้จะเป็นลาย Hello Kitty นะคะ อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นปังแผ่นไซส์ medium ค่ะ ทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ แล้วก็ปังเนยสดนะคะ สอง ไอติมโคนอ้วนนะคะ สอง ชิ้น เต้าหู้จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ มินิแพนด้าบันนะคะ ทั้งหมด ห้า ชิ้น ปังแผ่นค่ะ เป็นหน้าต่างๆนะคะ ทั้งหมด ห้า ชิ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นช็อกบอลอีก ห้า ชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็น Post-it สปอนบ๊อบนะคะ แล้วก็เป็นกระดาษโน้ตเบนเทนค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็น จัมโบ้พีชนะคะ หรือว่าพีชยักษ์นะหนึ่ง แล้วก็จะมีเป็นขาไก่นะคะหนึ่งชิ้น ครีมพับกระต่ายนะคะ โดนัทคูมะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจลูกไก่นะคะ ปังแผ่นค่ะ นี่นะคะจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้มี สาม ชิ้นนะคะ แพนด้าบันนะ แพนด้าบันมีทั้งหมด สี่ ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นมินิบันอีโมจินะคะ สี่ ชิ้นเหมือนกัน ช็อกบอลนะคะ ห้า ชิ้น แพนด้าบันอีกชิ้นนะคะ อุ้งเท้าแมว ทั้งหมด สี่ ชิ้น มินิบันอีโมจิ แพนเค้กกุเดทามะ แล้วก็จะมีเป็นสมุดฉีกมินนี่เมาส์นะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สามสิบหก คนมากๆเลยนะคะ